สวัสดีค่ะ สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่น โดยกลุ่มงานบริการสาธารณะท้องถิ่น และประสานงานท้องถิ่นอำเภอ ขอนำเสนอ การบริหารจัดการขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล ผลการดำเนินการในระบบมฝ2ของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นมีดังนี้ 1. ปริมาณขยะมูลฝอยปีงบประมาณ 2565 จำนวน 256,488 ตัน 2. ปริมาณขยะมูลฝอยปีงบประมาณ 2566 จำนวน 269,803 ตัน 3. รวมปริมาณขยะมูลฝอยในปีงบประมาณ 2566 เพิ่มขึ้นจากปีงบประมาณ 2565 จำนวน 13,315 ตัน คิดเป็นร้อยละ 5.19 การจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดขอนแก่น จำนวนครัวเรือนในระบบไทย QM มีจำนวน 352,929 ครัวเรือน จัดทำถังขยะเปียกและบันทึกข้อมูลในระบบ DLA Waste เป็นจำนวน 328,058 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 92.953 จัดทำถังขยะเปียกชุมชนเมือง และบันทึกข้อมูลในระบบ DLA Waste จำนวน 18,097 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 3.08 จำนวนครัวเรือนนอกระบบไทย QM จัดทำถังขยะเปียกและบันทึกในระบบ DLA Waste จำนวน 3,594 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 1.018 จำนวนครัวเรือนจัดทำถังขยะเปียกและบันทึกข้อมูลในระบบ DLA Waste ทั้งหมดของจังหวัดขอนแก่น จำนวน 342,549 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 97.059 ภาพกิจกรรมการดำเนินการสุ่มตรวจการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยคณะกรรมการสุ่มตรวจระดับจังหวัด รายชื่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีผลการดำเนินการการจัดทำถังขยะเปียกลดโลกร้อนยังไม่ครบ 100% มีดังต่อไปนี้ อำเภอพระยืน ได้แก่ เทศบาลตำบลบ้านโต้น อำเภอหนองเรือ ได้แก่ เทศบาลตำบลกุดกว้าง เทศบาลตำบลโนนทอง และเทศบาลตำบลหนองแก อำเภอเมืองขอนแก่น ได้แก่ เทศบาลตำบลท่าพระ เทศบาลตำบลบ้านค้อ เทศบาลตำบลบ้านเป็ด เทศบาลตำบลบึงเนียม เทศบาลตำบลพระลับ เทศบาลตำบลเมืองเก่า เทศบาลตำบลสำราญ เทศบาลตำบลหนองตูม องค์การบริหารส่วนตำบลโคกศรี องค์การบริหารส่วนตำบลดอนช้าง องค์การบริหารส่วนตำบลดอนหัน และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าพระ สรุปผลการดำเนินการ คงเหลือที่ยังดำเนินการไม่ครบ 100% จำนวน 10,299 ครัวเรือน คิดเป็นร้อยละ 2.918